ไอศครีมมะพร้าวอ่อนเม็ดบัวค่ะ แล้วก็มีเฉาก๊วยนะคะ แล้วก็มีลอดช่องนะคะ ใส่เนื้อลอดช่องด้วย น่ากินไหมคะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนจ๋า พี่น้องจ๋าทุกคนเลยนะคะ ว้าว สุดยอดมาก ไอศครีมกะทิเม็ดบัวนะจ๊ะ ไหนชิมสิ เฉาก๊วย กับลอดช่องนะคะ กับเม็ดบัวเข้ากันมากเลยค่ะ ไอศครีมกับเม็ดบัวนะคะ เพื่อนลองดูนะคะ เม็ดบัวกับไอศครีม เข้ากันมากค่ะ อร่อยค่ะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สไตล์บุ๋มบุ๋ม สวัสดีค่ะ